ม้าบ่วงอัดขึ้นมาประคอง นะครับเล่นไม่มีหมดนะฮะร่างกายดีฮะวัยรุ่น นะร่างกายกำลังดีเลยประคองไม่วัยรุ่นแล้วก็โตพอสมควรแล้วนะ เป็นผู้ใหญ่กันแล้ว โยกไหล่ป๊อป ประคองไว้ลูก สีไหลขึ้นมาปั๊บยางชน ประคองยกศอก ยกไหล่ชนประคองไว้ ปั๊บยางแปรตั้งขึ้นมาประคองอีกทีหนึ่งใส่พับบ่วง ขึ้นพับบ่วง ขึ้นพับกับม้าคนละท่ากันนะอันนี้พับเพียบนะจ๊ะ ศีรษะขึ้นมายกไหล่ ประคองไว้ก่อนเจ้านัดยกไหล่อีกทีหนึ่งใส่พับยางยกไหล่ดักขึ้นมา เดี๋ยวก่อนปึ๊ก โชะ นักกีฬานี่ทำกันใดก็ดีลูกยอดอีกนะครับ เดี๋ยวค่อยรวบเดี๋ยวไว้เหมาจ่ายแล้วกันลูกยอดทีหลัง15 คะแนนไปแล้วเจ้าเน่ง405 405 15 นาทีกว่า ปัก ศีรษะดักยางประคอง ทิ่มไหลละปั๊บ ไปละเต็ม ขึ้นพับเพียบวงมือชนประคองไว้ แปรตั้งปีหน้าเจอกันตรงนี้อีกนะครับไม่ไปไหนแล้วนะฮะ เพราะว่ามันจัดได้มันขึงบ่วงได้ก็โอเคแล้วนะครับ ยกไหล่ละ อัดศีรษะ เอา นะครับมีโอกาสมา เตะตะกร้อถวายเสด็จพ่อปิยมหาราชเนี่ยถือว่าเป็นมงคลสูงสุดในชีวิตนะฮะ นะคิดทำกิจการสิ่งใดเนี่ยเจริญรุ่งเรืองแน่นอนนะนักกีฬาทุกคนมีอนาคตทุกคนเลยนะครับ ทำงานทำการนะครับ โชว์ปักอย่างเอาไม้คว้าไว้ก่อนคว้าไว้ โชะอย่างโยกไหลละตั้งแปรตั้งขึ้นมา โชะปัก ใส่ไหล นะครับวันนี้ อะไรเอ่ยบวกไปม้าบวกอีก435คะแนน นะครับ มันนั่งชมตะกร้อทำจิตใจให้ผ่องใสนะครับคนเราชอบเอาภูเขามาไว้ในอกนะครับ มันอยู่ของมันดีๆไปยกมันไว้ในอก นะครับ นะทำจิตใจให้มันสงบนะครับแล้วจะพบทางสว่าง นะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับมันอยู่ที่จิตใจเรานะครับโชะ ใส่พับบ่วง นะครับท่านเคยไปไหว้พระเนี่ย บนศีรษะของพระพุทธรูปเคยสังเกตไหมผมเคยถามผู้รู้นะที่เป็นขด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 อ่ะเขาบอกว่าคนเราเนี่ย ชอบเอาปัญหา108,900มาไว้บนหัว นะฮะแล้วก็พันอีลุงตุงนั้นเอามาแก้แล้วก็แก้เป็นเรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องตัวเองนะครับ เขาบอกมักจะเอาปัญหา108,900เข้ามาไว้ในสมองนะฮะ นักตะกร้อก็เตะไปเดี๋ยวเล่านิทานให้เรื่องนึงดีกว่าเนาะ นิกายเซน อาจารย์โนดเคยได้ยินเนาะนิกายเซนเนี่ยอาจารย์เคยได้ยินนะ มีพระภิกษุอยู่รูปหนึ่งนะครับที่ เป็นปรมาจารย์ด้านการปฏิบัติธรรมนะครับ ก็ขึ้นชื่อลือชามากนะชื่อเสียงขจรไกลนะครับก็มีนักบวชหนุ่มคนหนึ่งเขา เลื่อมใสศรัทธาได้ยินชื่อมานานละแต่ยังไม่เคยพบตัวเลยก็เดินทางลอนแรมข้ามน้ำข้ามทะเลมาหานะครับอาจารย์องค์นี้นะ ก็มาปฏิบัติ ใกล้ชิดนะฮะมาปฏิบัตินะครับรับใช้พระอาจารย์เพื่อศึกษาธรรมะด้วยนะครับวันหนึ่งก็ออกไป ข้างนอกนะครับไปธุระข้างนอกกันนะครับก็ออกไปอีกเมืองหนึ่งหัวเมืองหนึ่ง พระลูกวัดองค์เนี้ยก็ขอติดตามไปด้วยนะครับ ผ่านแม่น้ำสายหนึ่งนะครับก็มีผู้หญิง นะครับมีผู้หญิงข้ามแม่น้ำสายนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ากลัวจะ จมนะครับ พระอาจารย์รูปนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับอุ้มข้ามแม่น้ำเลยนะครับ เท่านั้นแหละลูกศิษย์วัดที่ขอมาปฏิบัติตัวไม่พอใจเอ้ยอะไรเนี่ย ท่าน นึกอยู่ในใจเอ๊ะไหนบอกว่าเป็นพระอาจารย์ที่เคร่งครัดพุทธศาสนาอุ้มสีกาต่อหน้าต่อตาเลยแล้วเนี่ยข้ามแม่น้ำอุ้มข้ามแม่น้ำไปจนเรียบร้อยนะครับแล้วก็สีกาองค์นี้ก็บอกว่าก็ขอบคุณพระพุทธเจ้า พระภิกษุรูปนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นมาก็เดินทางต่อไปอีกเมืองไปเรื่อยๆจนกลับวัด นะครับลูกศิษย์วัดก็บอกว่าก็ไม่ยอมพูดยอมจาอีกเลยนะครับเขาเห็นว่า พระอาจารย์เนี่ย ได้ อะไรอะสังฆาทิเสสแล้วนะแต่ต้องผู้หญิงนะเนาะน่าจะอาบัติละอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็นึกในใจโกรธมากในใจดิ อาจารย์ผมผู้สารเลื่อมใสนะข้ามน้ำข้ามทะเลมาปฏิบัติ จนวันที่3วันที่4วันที่5ก็แบบ ไม่พอใจจะขอลากลับไปอยู่กับวัดตัวเองนะครับส่วนอาจารย์ก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมลูกศิษย์แรกๆก็ดีนะมาหลังจากที่ไป เที่ยว ไปหัวเมืองแล้วกลับมาที่วัดทำไมไม่พูดไม่จาเลยก็เลยถามลูกศิษย์ว่าเอ๊ะเป็นอะไรเนี่ย ลูกศิษย์ก็เลยเล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยอุตส่าห์เลื่อมใสอาจารย์เห็นอาจารย์อุ้มผู้หญิงข้ามน้ำเนี่ย ทำไม ทำอย่างนั้นน่ะเราเป็นอาจารย์เป็นพระ อาจารย์บอก เนาะเจ้า ยังอุ้มมาตั้ง5 วันเลยเหรอ ขึ้นมาเลย นะครับเจ้ายังอุ้มสีกามาตั้ง5 วันเลยเหรอ ฉันน่ะอุ้มวันนั้นแล้วฉันก็ปล่อยตรงนั้นแล้วก็วางตรงนั้นแล้ว นะครับ เล่นแต่เล่นแต่เล่นจบนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า นะครับ มันอยู่ไปอุ้มมาไว้ทำไม นะครับอยู่ที่ใจนะครับอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่การปฏิบัตินะครับ นะโอเคไหมลุงเด่นเข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจนะ จะเอาเรื่องเครื่องบินตกไหม อ่านมาหลายคืนแล้วเนี่ย ฮะได้ไหม525คะแนนดีเฮ้ยได้นะเนี่ย22 นาที22 นาที525เฮ้ยมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเอาต้องรัวแล้วได้15 540นะครับ และอาจารย์สุรัตน์วันนี้เงียบใช่ไหมเนี่ย ไม่แทรกแล้วหน่อยคือต้องพักเสียงมันหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้มันต้องบ่นมั้งหาเรื่องนู้นเรื่องนี้มั้งพูดไปเรื่อยฮะตะกร้อเขามันอยู่แล้วถ้าเรามาพากเดี๋ยวพรุ่งนี้เสียงหมดจบเลย4 ที นะครับสิ้นฤทธิ์วันสุดท้ายพรุ่งนี้4แถมไงปิดท้ายไง พรุ่งนี้4เดี๋ยวตาสมดีมาปั๊บเป่าปิดทหารอากาศ ไปเรื่อยๆนะครับ กระบี่อยู่ที่ใจแม้แต่เป็นลำไม้ไผ่ก็ยังไร้เทียมทาน มีเยอะ 570
พ่อวิ่งไปโน้นตอนนี้ตำรวจมาไอ้เจ๊ไม่เกี่ยวนู่นอ่ะไอ้เล่นไพ่มันหนีไปซุกเลยนะ
เวลา 23 23 24 นาที
หนีไปซุกอยู่ในห้องน้ำอ่ะ ตำรวจก็ด้วยคนเล่นไพ่นะ เปิดออกมาเดี๋ยวนี้เปิดมาดิ
ต้องเร่งนิดหนึ่งนะ
ตามแล้วตำรวจมาจับ
โป๊ะขึ้นมาแต่ได้ครับ1,000 คะแนนเขา
ไม่รู้
เสียคะแนนเจ้าอั๋นไปคนหนึ่ง
หน่อยเดียวอย่าเอาเลยนะอาตมาเป็นพระด้วย
เขาลงเก็บเขาหน่อยนั่นเองเก็บเขานี่ หัวเอามาไว้บนโต๊ะเลยฮะ ประคองแปร ยกไหล่ขึ้นมายัง ประคองไว้ ใส่ไหล่ป๊อกยังประคอง โชกขึ้นมานะครับก็มีเครื่องบินอยู่ลำหนึ่งครับเดินทางจาก ไหนดีอะ เอาเดินทางล่อนเล่พเนจรอยู่บนอากาศแล้วกันไม่เกี่ยวกับการเมืองนะอย่าไปคิดมากนะ คิดการเมืองคิดสนุกสนุกนะครับก็ พอดีเพื่อนก็เล่าให้ฟังมันก็ขำดีมาเล่าให้ฟังสู่กันฟังนะคลายเครียดนะ เดี๋ยวก็จบว่าการบ้านการเมืองทุกอย่างมันเป็นไปตามวิบากกรรมแต่ละคนนะ แล้วแต่ คือ เล่าไว้ เน่งอยากฟังมากเอามา20รอฟังตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้าย นะครับ เดี๋ยวก่อนดีกว่านึกไม่ออก เอานิสัยคนไทยแบบนิสัยคนไทยเนี่ยผมฟังเขาเล่ามานะเขาบอกว่าแน่นอนเราหนีไม่พ้นคือเชื่อเรื่องเวรกรรมนะเราจะเห็นว่าคนไทยเนี่ย เชื่อเรื่องเวรกรรมนะครับจะเห็นว่า ถ้าคนดีๆตายเนี่ยหรือคนมีบุญตายเนี่ยเขาจะเรียกสิ้นบุญนะ ถ้าคนที่อะไรละ อะไรศีรษะ หัว ช่วยดูคะแนนด้วยนะน้อง ป๊อกเยี่ยมดูคะแนนแล้วท้วงได้นะครับ ประคองไว้ นะครับ ถ้าคนที่เกิดมาแล้ว ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในชีวิตก็ว่าสิ้นเวรสิ้นกรรมก็ว่ากันไปนะ ถ้าเกิดมารักมีบุญแล้วไปสร้างเวรสร้างกรรมก็แล้วแต่ จะให้เขาตายสถานไหน ประคอง นะครับแล้วก็เรื่องระบบอุปถัมภ์นะครับระบบอุปถัมภ์เนี่ยมันเข้ามาสู่ ในระบบราชการเนี่ยเราจะเห็นว่ากระเช้าปีใหม่ต้องมีนะใครไม่มาเสนอหน้าเนี่ย ไม่เจริญก้าวหน้านะฮะมันต้องซื้อกระเช้าคนไทยนะวัดกันที่ระบบอุปถัมภ์นะ คือสมัยรัชกาลที่5เนี่ย นะครับมีการ เปลี่ยนแปลงการปกครองในรูปแบบราชการนะบริหารราชการเขาจะเรียกว่าระบบ ผู้ปกครองกับผู้ถูกปกครองนะครับก็เข้าใจว่าผู้ปกครองก็คือเหล่าข้าราชการทั่วไปครับ ผมก็ถือว่าเป็นผู้ปกครองนะผมเป็นข้าราชการอาจารย์เป็นข้าราชการเขาถือว่าเป็นผู้ปกครองผู้ที่ถูกปกครองก็คือผู้ใช้แรงงานชาวไร่ชาวนาคนระดับพื้นๆนะครับคือผู้ถูกปกครองนะครับ สมัยนั้นนะฮะเสด็จพ่อปิยมหาราชเนี่ยท่านทรงเห็น ความเจริญก้าวหน้าของนานาประเทศนะฮะ นะครับพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่านเนี่ยมองการไกลนะฮะเราสังเกตว่ารอบบ้านเราเนี่ยถูกยึดด้วย ฝั่งซ้ายอังกฤษฝั่งขวาฝรั่งเศสนะฮะเสด็จพ่อปิยมหาราชนี่ต้อง เดินทางไปยุโรปนะฮะใช้เวลาตั้ง9 เดือน นะครับไปเจริญสัมพันธไมตรีกับ รัสเซียนะครับยุโรปนะฮะมี รัสเซียด้วยนะฮะแล้วก็ ทางเยอรมัน เนเธอร์แลนด์นะครับเบลเยียมนะครับไปทางฝรั่งเศสทางนู้นด้วยนะครับก็ โปรตุเกสด้วยนะเป็น10ประมาณ10ประเทศนะระยะเวลา ไปเยือนเนี่ย9 เดือนนะครับเพราะรู้ว่าบ้านเมืองเราเนี่ย เราด้อยในด้านของ เทคโนโลยีนะในสมัยรัชกาลที่5เพราะว่าพม่าเขาโดนไปแล้วนะพม่าเนี่ยผมเคยไปเที่ยวพม่าเมื่อปีที่แล้ว นะครับ อังกฤษมาเอาเรือรบมาจอดบนลุ่มแม่น้ำอิระวดีมันบอกกษัตริย์ของพม่าว่า get out คำเดียว get out พม่าไม่สู้เลยยอมแพ้ของเราเนี่ยฝรั่งเศสมาจอดเรือรบหลวงนะฮะตรงลุ่มน้ำเจ้าพระยานะ ตรงป้อมพระจุลนะฮะก็ยิงต่อสู้เราสู้เขาไม่ได้นะ ก็สูญเสียดินแดนไปหลายที่นะครับ แต่พระปรีชาสามารถของ เสด็จพ่อปิยมหาราชเนี่ยเหลือล้นนะฮะที่เราจะโหเล่าวันนี้เนี่ยไม่หมด นะครับเอาเป็นว่ารัสเซียเนี่ยหนุนเราอยู่เยอรมันหนุนเราอยู่นะอังกฤษกับฝรั่งเศสเลยเอาประเทศไทยเป็นกันชน นะครับไม่กล้า นะครับ ไม่กล้าแหย่มอะไม่กล้ายุ่งกับประเทศไทยเอาอย่างนี้นะ เนี่ยพระปรีชาสามารถของเสด็จพ่อปิยมหาราชนะ ครับทำไมรู้ไหมพอไปถึงก็ถ่ายรูปกับพระเจ้าชานิโคลัสที่2นะครับของรัสเซียนะครับแล้วก็ออกหนังสือพิมพ์ทั่วยุโรปเลย ว่าเสด็จพ่อปิยมหาราชเนี่ยทรง ฉายพระบรมฉายาลักษณ์กับ กษัตริย์ของรัสเซียในยุคนั้นนะทำให้ฝรั่งเศสอังกฤษเนี่ย ไม่กล้า นะฮะ ก็เลยตกลงกันว่าเฮ้ยไทยแลนด์เราเว้นเราไม่ได้นะ เองก็ได้ลาวฉันก็ได้ฝั่งพม่าอะไรเงี้ยนะครับก็เลยไม่กล้าแหย่มกับประเทศไทย นะครับเราก็เลยรอดมาทุกวันนี้นะ ภาษาอังกฤษช่างมันครับ นะครับเราเจอฝรั่งเนี่ยอย่าไปกลัวนะฮะ ใส่มันไปเลยฮะ นะครับอย่าไปกลัวนะครับเขาบอกว่าภาษาเรา10ประเทศในชาติอาเซียนเนี่ยอย่าไปกลัว นะครับไทยแลนด์น่ะยิ่งใหญ่เสมอนะเจอฝรั่งเนี่ย ใส่มันไปเลยครับพูดไปเลยครับคนที่หนักใจอ่ะไม่ใช่เรานะมันนะ คนที่หนักใจอ่ะไม่ใช่เราฝรั่งที่คุยกับเรามันน่ะหนักใจแน่ เอา โอ้มาขนาดมันเอาเรือมายัน มาเรือรบหลวงมาตรงแม่น้ำเจ้าพระยาเรายังเอาสากกระเบือไปยันกับมันได้เลยฮะก็ใช้คำว่าสากกระเบือยันเรือรบเห็นไหมโธ่สู้อะไรเรา <laughs> แปรตั้งเราเอาอีกกูไปได้ไงวะเนี่ย นึก เอาอีก10คะแนนเห็นตะกร้อมันไปเรื่อยๆ695ไปลูกเหลียงไอ้เจ้านัทใช่ไหม นัทพงษ์เหลืองบำรุงเอาเนี่ยเขาไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเขาก็ไล่ไปเรื่อยๆไม่อยากจะพากกดดันนะฮะให้เขาเล่นคะแนนไปเรื่อยๆนะครับ ไล่พันคะแนนนะ โชกขึ้นมา ประคองไว้ ยกไหล่ทีมต่อไปก็บางปรง นะครับ แล้วถึงมายัง ไปวอร์มแล้วมั้ง วอร์มมานะเดี๋ยวมาเอาใบรายชื่อด้วย นะครับเดี๋ยวจะไปดูหนังเรื่องสักกระเบือยันเรือรบแล้ว ข้างวงมือ เอาซะประคองไว้ใส่ไฟตบ ไฟตบอีกทีหนึ่งพระรามดัก โชกขึ้นมา ประคองใส่ม้าบ่วงพระรามปักยางแปรตั้ง ประคองข้างบ่วงอีกทีหนึ่ง